สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นดำนานะครับเด้อ ดำแบบ ใส่ดำแบบเก่านะครับ นี่ครับ ทีมเวิร์คครับ ทีมดำนาครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ อยากจ้างนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม คุณพ่อ ถ้าแม่นไปต่างจังหวัดไปบ่นี่ ถ้าเพิ่นมีคนสนใจ ไปศรีสะเกษแหน่ สารคามแหน่ อุบลแหน่ ไปสิแหม <laughs> นอนพุ้นแล้วครับ <laughs> โอ้ ไปฮอดบุรีรัมย์ติครับ บุรีรัมย์ก็ไปมาแล้วเด้อครับ <laughs> โอ้ย ดำนาเก่งทนขนาดนี้ครับ ดำแต่เช้าๆ นะครับ มื้อนี้ฮ้อนซ้ำเด้อครับ มื้อนี้อุณหภูมิสูง อุณหภูมิอยู่มัน 38 40 พุ้นล่ะครับ ฮ้อนคักนะครับ นี่ครับ เดินซ่อนนะครับเนาะ เพิ่นดำ คุยกันน้อมแย้มน้อมแย้มไปนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม